คุณยายเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับนี่
โอ้ยทั้งกำเนิดเลยเพราะว่ายายมีวัวตั้งแต่
ทั้งกำเนิด
คุณยายคุณแม่ให้มาตัวหนึ่ง
อ๋อ ก็คือมาตั้ง
สามารถ พันเป็นร้อยๆตัวน่ะ ก็คิดดูตั้งแต่หัวเข่าจน
อ๋อ
ไปหาหมอเมื่อวานน่ะหมอให้พักให้พาน่ะ
ครับผม
ยายก็เลยพาไม่ได้หรอกคุณหมอ ก็เรายังลำบากพวกนี้อยู่ ก็ส่วนมากเพราะว่าคนพาเนี่ย จะเดินไม่ได้
สวัสดีครับผู้ชมวันนี้มาเยี่ยมชมคุณยายหัวใจเพชรนะครับผู้ชมครับเจ็บหัวเข่านะครับหมอให้ผ่ารักษาก็ไม่ยอมหยุดนะผู้ชมครับอยากจะมาเลี้ยงวัวกลัวเดินไม่ได้กลัวคนผ่าเขาแล้วต้องพักผ่อนนะผู้ชมครับก็เลยไม่ยอมผ่าหัวเข่ายอมกัดฟันเลี้ยงวัวนะครับทำสิ่งที่ตัวเองชอบเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคุณยายแล้วกันสวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่บ้านฐานบ้านเฉลิมพระเกียรติ
ตำบล
ตำบลนอกเมือง
อำเภอ
อำเภอเมือง
จังหวัด
จังหวัดสุรินทร์
คุณยายชื่ออะไรครับ
ชื่อได้เบือนดวงงาม
คุณยายมีเบอร์โทรไหม
ไม่มีเลย
ไม่เป็นไรครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเลี้ยงวัวแนวคิดดีๆของคุณยายไปชมกันครับอันนี้คือคอกวัวของคุณยายเนาะ
จ้า
ทำไมคุณยายใช้ไม้ไผ่อะครับ
ไม่ไปคือกั้นวัวถ้าเราใช้ลวดน้ำมันจะไปตะเกาะไอ้วัวเป็นแผล
ตัววัว แสดงว่าอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมดีด้วย
จ้าได้ จ้าดี
เคยมีปัญหามาก่อน
จ้า
ก็เลยมาใช้ไม้ไผ่
จ้า จ้า
โอเคครับผู้ชมครับอันนี้คือหญ้าของคุณยายเนาะ
จ้า
ยายปลูกหญ้าอะไรครับนี่
ยายพันลิเปีย
หญ้าเนเปีย
จ้า
ยายเคยปลูกหญ้าอะไรมาก่อนครับ
ไม่เคยเลยเพิ่งแต่วาง ไปลิเปียท่านแรกต่อไปนี่ยายว่าจะปลูก หญ้าหวานนี่
จะปลูกหญ้าหวาน
จ้า
ทำไมถึงอยากจะปลูกหญ้าหวานครับ
คือหญ้าหวานนี่ มันพันเตี้ย มันไม่ต้องบด
อ๋อคือเราขี้เกียจบดแล้ว
จ้า จ้า
อันนี้คือหญ้าหวานเนาะ
จ้า
แสดงว่าตอนนี้จะมาปลูกตัวนี้แล้ว
จ้า
ยังไม่ปลูกเนเปียแล้ว
จ้า
คือขี้เกียจบดแล้ว
จ้า
<laughs> นั่น
ตัดเอาพอดีพอดีมันกินได้หมด
คือตัดพอดีก็กินได้หมดเลยแต่ถ้าเป็นเนเปียก็ต้องบดเนาะเสียเวลา
จ้า จ้า จ้า
แล้วปริมาณไหนคิดว่ามันจะพอไหมครับคุณยาย
โอ้
พอใช่ไหมพื้นที่ขนาดนี้เลี้ยงวัวได้หมดใช่ไหม
ได้แต่เฉพาะในคอกยายนี่แหละ
อ๋อก็คือคอกเฉพาะคอกเราอ๋อ
จ้า ของตาก็ส่วนทางนู้น
โอเคครับผู้ชมครับโอ้คุณยายมีวัวกี่ตัวครับนี่
จ้า วัวมี อยู่ตรงนี้มีตรงแค่นี้แหละแต่ทางนู้นตาดู
อ๋อแล้วยายเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
พันรามัน
บรามัน
จ้า
กับวัว
จาเล่
ชาเล่เนาะ
จ้า
สวยจังเลยครับผู้ชมครับเอ๊ะคอกวัวของคุณยายทำไมมันแห้งจังเลยครับนี่
โอ้ก็ยายทำความสะอาดตลอด
ทำความสะอาดยังไงบ้างครับ
คือไอ้ไหนที่มันขี้มาใหม่ๆเราก็เขี่ยไปฝั่งนู้น
อ๋อ คือถ้าวัวขี้ปุ๊บเขี่ยปั๊บเลยโอ้เยี่ยมจริงครับผู้ชมครับอันนี้มันเหนียวเลยเนาะ
จ้า จ้า
มันปกติขี้วัวมันจะแฉะ
จ้า
ทำไมมันเหนียวอย่างนี้ครับคุณยาย
โอ้ก็มันเหยียบย่ำไปมันก็แน่น
อ๋อ
ทุกวันทุกวัน
ก็
แน่นอยู่เลย
ครับผมนะโอเคครับผู้ชมครับ คุณยายเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับนี่
โอ้ยทั้งกำเนิดเลยเพราะว่ายายมีวัวตั้งแต่
ทั้งกำเนิด
คุณยายคุณแม่ให้มาตัวหนึ่ง
อ๋อ ก็คือมาตั้ง
สามารถ พันเป็นร้อยๆตัวน่ะ ก็คิดดูตั้งแต่ สมัยยาย ดูแต่ลูกสาวเนาะลูกสาวคนโตน่ะ
ครับผม
คือให้หลานแกว่านี่ให้พอลูกคนโตคลอดมาว่ายายก็ให้วัวว่าให้หลาน
อืม ครับ
ทีนี้ยายก็
เดี๋ยว
พยายามว่าไม่ขาย
ครับผม
ให้มันต่อยอดถึงลูกถึงหลาน
อืมเริ่มต้นจากหนึ่งตัวเลย
นี้นะ จ้า
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวเลย แต่
ขึ้น
ถ้ายายตั้งแต่สมัยยายพ.ศ. 2000ดูลูกสาว222
ครับผม วัวหนึ่งตัว
จ้า ยายคิดว่าเป็นร้อยเลยเพราะว่า
เป็นร้อยเลยใช่ไหมครับ
มันเยอะอ่ะ
อืม
บอกมันจะเวียนออกจากเยอะ
อืมโอ้คอกวัวของคุณยายแปลกเนาะ
จ้า
แต่ด้านท้ายนี่ไม่ได้ปิดเฉพาะด้านข้าง
จ้า
ทำไมทำอย่างนี้ครับคุณยาย
คือตอนแรกไอ้มีแค่ยืนตรงนั้นแหละ
ครับผม
เขาเลยขยายแบบมันแออัดกันเกินอ่ะ
อ๋อ ครับผม
ขยายไปฝั่งนู้น
อ
ให้มันกว้าง
ืม ครับผม
จ้า
ก็เลยต่อมาฝั่งนี้ก็เลยได้ลักษณะอย่างนี้
จ้า จ้า
โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
จ้า
เอ๊ะทำไมรางอาหารของคุณยายใหญ่จังเลยครับ
โอ้ก็ทำให้มันใส่ได้หญ้าเยอะ
อืม ทำให้ใส่ได้หญ้าเยอะๆ
ๆจ้า
ถ้ารางอาหารใหญ่อ่ะมันมีผลดียังไงบ้างครับคุณยาย
จะมีผลดีคือ เวลาเราใส่ไปมันกระจุยกระจายทางไหนก็มันกั้นอยู่หมดเลยอ่ะมันไม่ตกถ้ามันเล็กไปมันจะตก
อ๋อ คือถ้าต่อให้หญ้าขี้เหร่ขนาดไหน
จ้า
ใส่ไปก็ยังอยู่ในรางอาหาร
จ้า
แต่ถ้าเกิดว่ามันเล็กไป
จ้า
มันจะกระเด็นตก
จ้า
อย่างนี้ช่วยการประหยัดหญ้าได้ไหมครับ
ได้
อืมอันนี้คิดเองทำเองเหมือนกัน
เฮ็ดทำเอง
อ๋อโอเคครับผู้ชมครับตอนนี้คุณยายจะผูกวัวเนาะ
จ้า
อ่ะผูกเลยครับถ้างั้น
ต้องโยนไปไม่อย่างนั้นมันจะพัน
อ๋อ
เหยียบ
ผูกยาวไหมครับคุณยาย
คือผูกพอว่าให้มันนอนสะดวกน่ะ
อ๋อแต่
ถ้าสั้นไปมันจะนอนคับแคบ
ครับผมยายครับอันนี้ลูกของอะไรครับนี่
อันนี้ลูกไปพันดามัน
ผสมอะไรมาครับตัวนี้
จะคือพ่อเขาชื่อ อะไรนะ แดงอลังการ
แดงอลังการโอ้สวยเนาะตัวนี้เนาะ
จ้า พ่อเขาชื่อแดงอลังการ
ตัวนี้กี่เดือนแล้วครับนี่
ประมาณ3 เดือนแล้ว
อันนี้คือผลของการผสมเทียมเนาะ
จ้าส้มเทียม
สวยไหมครับคุณยายในความรู้สึกของคุณยายเนี่ย
ยายชอบสีนี้ก็เลยได้สีนี้พอดี
อ๋อชอบสีนี้อยู่แล้วอันไหนแม่เขาครับ
จ้า นี่
อ๋อผู้ชมครับไอตัวซ้ายมือนี่คือแม่เนาะ
จ้า
แม่ยังเป็นวัว
พันลามัน
พันธุ์บราห์มันลูกผสมอยู่เลยเนาะ
แต่จานสมแต่
แม่ไม่ค่อยแดงเท่าไหร่เนาะแต่ว่าให้ลูกมาแดงเลยเนาะ
จ้า จ้าคือเขาได้พ่อเขา
ได้พ่อเขา
จ้าพ่อเขาแดงสุดอย่างนี้แหละ
ครับผมอันนี้คือหญ้าอะไรครับคุณยาย
อันนี้คือผักบุ้ง
โอ้ให้กินผักบุ้ง
จ้า
ทำไมถึงให้กินผักบุ้งอะครับ
โอ้ผักบุ้งเขาก็กินดีเหมือนกัน
อ๋อนึกว่าบำรุงสายตา อ๋ออันนี้เป็นหญ้าในสวนใช่ไหมครับ
จ้าหญ้านี้เปียไม่ได้บด อันนี้คือไม่บดไม่ต้องบด
ทำไมไม่ต้องบดครับคุณยาย
ยายเอาไว้อ่อนๆให้มัน
อ๋อเอาอ่อนให้กิน
ที่บดคือต้นมันแข็ง
อ๋อถ้าต้นแข็งนี่ต้องบด
จ้า
แล้วถ้าวัวเพิ่งคลอดลูกใหม่ๆนี่ต้องกินให้หญ้าให้กินหญ้าอะไรครับ
ต้องให้กินหญ้ามันอ่อนๆหน่อยมันจะได้ ไปบำรุงนม
อ๋อคือถ้าวัวคลอดลูกใหม่ๆต้องให้กินหญ้าสด
จ้า
ไม่เน้นฟางเนาะ
ไม่เน้นฟาง
ให้กินหญ้าเพื่อที่จะให้มีนม
จ้า
บำรุงลูกใช่ไหมครับ
จ้า
อันนี้เป็นหญ้าที่คุณยายเก็บตามธรรมชาติเลยใช่ไหมครับนี่
จ้าอันนี้คือหญ้าหวานอันนี้
ครับผม
หญ้าหวาน
สังเกตว่ายายผูกเชือกก็ดีเนาะมันก็อยู่ตรงไหนตรงนั้นเลยเนาะ
จ้า
มันไม่เดินเพ่นพ่านนะผู้ชมครับ
ไม่เดินหรอกถ้าไม่ผูกโอ้ยมันจะเดินเรี่ยราด
อ๋อ
หยิบตรงนี้ทีตรงนั้นที
แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่เป็นสัดเป็นส่วนเลย
จ้า
ทำไมถึงใช้สังกะสีเป็นพื้นรางอาหารนะคุณยาย
กั้นไว้ไม่ให้หญ้ามันหก
ให้สังกะสีข้างล่างเนี่ย
อ๋อ เราทำไอ้พื้นมันนะเพราะข้างล่างยายตีแต่
ครับผม
ไอ้
ไม้
ไม้
อ๋อ
เฉยๆ
แต่ถ้าสังกะสีจะดีกว่าอ๋อ
จ้า
เหนื่อยไหมครับคุณยาย
ก็เหนื่อยอยู่ แต่ก็เป็นงาน ของเราต้องดูแลน่ะ
คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
64แล้ว
64
จ้ะ
อีกสักกี่ปีอะ
64เต็มๆเลย
ให้อีกสักกี่ปีถึงจะเลิกเนี่ย
โอ้ยอยากเลิกตอนนี้เลยเพราะว่าปวดหัวเข่าจน
อ๋อ
ไปหาหมอเมื่อวานน่ะหมอให้ พักให้พาน่ะ
ครับผม
ยายก็เลยพาไม่ได้หรอกคุณหมอ ก็เรายังลำบากพวกนี้อยู่ ก็ส่วนมากเพราะว่าคนพาเนี่ย จะเดินไม่ได้
คือถ้าคุณยายผ่าหัวเข่าเรียบร้อยเลยเนาะ
จ้า
วัวนี่สุดเลย
สุด ใครจะเลี้ยง
ฉะนั้นคุณยายจะไม่ผ่าเข่า
ไม่พาหรอก
อยู่อย่างนี้เลย
จ้า
อีกสักกี่เอา <laughs> ถ้าเกิดว่าหัวเข่าไม่หายนี่ทำไงคุณยาย
ทำยังไงก็ ให้อยากให้ลูกก็มารับช่วงต่อแหละ
เดี๋ยวรอให้ลูกมาเลี้ยงต่อ
จ้า
โอเคครับผู้ชมครับแต่คุณยายก็ยังไงก็สู้ขาดใจแล้ว
จ้า
อะไรทำให้ยายสู้ขนาดนี้ครับ
ก็ ร่างกายเรายังพอไปได้นะ
ยังพอไปได้
จ้า
ไม่สมอยเลยใช่ไหมนี่
จ้า
ไม่สมอยเลยเนาะ
ไม่สำออยเลย เพราะเราก็ลำบากมาตั้งแต่ไหนแต่ไหนแล้วนะ ก็ต้องสู้ไปต่อ
ครับแต่ว่าคุ้นชินกับความลำบาก
จ้ะ ไม่ท้อแท้หรอก
แต่ ครับผมแต่ก็ยังภูมิใจกับสิ่งที่ทำอยู่
จ้ะ
โอเคครับผู้ชมครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้คุณยายฝากถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเราต้องทำไงบ้างถึงจะมีความสุขแบบนี้ครับ
ก็เราก็ ดูแลถ้าอยากเลี้ยงวัวก็ต้องดูแลเขา
ครับผม
ให้เขากินหญ้าอิ่มๆเขาจะได้อ้วนแล้วเราก็จะได้ดูว่าเขาอ้วนเราก็
ครับผม
หัวใจก็ชื่นไปหน่อย
<laughs> โอเคครับผู้ชมครับ
เออ จ้ะ
ประมาณนี้เนาะ
จ้ะ
สุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ